เมสซี่กับโรนัลโดเนี่ย 2,000 แต้มนะ 2,000 แต้มรวมกัน 2 คน 4,000 แล้วตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ 1,500 จริงๆก็มีเยอะกว่า 1,500 นะ ถ้าผมจะย่อยไอเศษเกลือที่ผม เปิดได้มาตั้งแต่ สัปดาห์ก่อนๆนะครับผม อ่ะ ก็จะเป็น 1,245 แต้มบวก 1,500 แต้มก็ประมาณ 2,700 ประมาณนั้นอ่ะถ้าเราอยากจะได้ทั้ง 2 คน 4,000 แต้มเนี่ย มันก็จะเหลือ 1,300 แต้มที่เราจะต้องตามหากันในวันนี้นะครับผม CookieLand Shop รับเติมเกม FC Mobile เติมง่าย เติมไว ใส่ใจทุก ID การันตีความปลอดภัย เพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แถมยังมีเกมหลากหลายให้เลือกเติม อย่าลืมนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop plan วันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะเปิดแพ็ค ที่ได้
เบียวมนุษย์
ผมเป็นมนุษย์อยู่แล้ว <laughs> แผนของเราวันนี้คือเราจะเปิดทุกแพ็คที่ได้ลุ้น Ultimate Team of the Season Cristiano Ronaldo and Lionel Messi นะครับผม นะเปิดให้หมดเลย ถ้าได้ very good เยี่ยม แต้มเอาไปแลกคนอื่น อย่างที่บอกไปนะทีมก็จะโหดก็จะเทพนะมีนักเตะไปทำคอนเทนต์ต่างๆ นานามากมายนะครับผม แต่ถ้าเราเปิดแพ็คที่ได้ลุ้น Ultimate Team of the Season หมดแล้วเนี่ย แล้วเรายังไม่ได้ CR7 เนี่ยอ่ะเราก็จะเอานักเตะทุกคนไปย่อยแต้ม นะครับผม ถ้ามันถึงก็ดีอีกนะ เพราะเราจะได้ใช้แต้มแรก 2 คนเลยนะ แต่ถ้าไม่ถึง Unlimited Bundle F ผ่าน FC Coin กูหมดแน่นอน เริ่มกันที่ Limit Bundle Pro F ครับ 104ถึง109 ครับ Tap to open ไป Come on baby สเปน Center Back วิเวียน วิเวียน104 ตรง rate ครับ นี่คือวิเวียนในเกม FC Mobile เนี่ยมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคนดูนะ แต่ถ้าเป็นวิเวียนในเกม Zenless Zone Zero เนี่ย บอกเลยว่าแจ่มรอบนี้เอา 2 เลยกันครับ นะ แพ็คแรกมันทำเราดูแย่เกิน Tap to open ไป Let's go come on baby โอ้ย ตกใจที่เหนื่อย ขออภัยครับ ขออภัยครับทุกคนครับ Come on ครับลุ้นถกครับ สเปน RW ไป CM
รอดูคนเสียตังครับ
ดูริกิพุชชี่ไปก่อนนะครับผม105ต่อเลยกันครับโอ้อันนี้ได้2ใบ ไปทีละใบ โอ้ริกิพุชชี่ว่ะ เฮ้ย มาครับ <coughs> ดีดีโอ้โห โอ้ย ตู้แวง อู้นึกว่าปารีสเดเบเล่ เดเบเล่ก็เอานะ5ดาวชื่นชอบนะครับผม Come on baby เฮ้ย เฮ้ย เฮียละนี่โอ้ย108โอเคได้อะไรครับ ได้อะไรครับอันนี้ได้อะไรครับ ได้อะไรได้อะไรอะน้องบ้าวพ้าวไม่ใช่ครับผมอ่ะนี่ครับผม100 F นะมีลุ้น CR7 and Messi เช่นเคย สาเหตุที่ผมมาตามล่าโดกับเมสซี่เนี่ยคือ เวลาทำคอนเทนต์อะผมได้ใช้โรโดกับเมสซี่บ่อยอะครับผมเพราะถ้าไม่เลือกโรโดกับเมสซี่เดี๋ยว <laughs> พี่ไม่เลือกโด <laughs> พี่ไม่เลือกเมสซี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบราคาเขาค่อนข้างแพงอะก็เลยแบบว่าแลกไว้เลยก็ดีกว่านะ ดีกว่าเอ้าอันนี้ walk เฉยว่ะ ข้ามนะไม่สนนะครับผม โอเค มาวันนั้นก็ขอให้มาแล้วกันนะ อาร์เจนตินา and โปรตุเกสได้หมด ST Tap to open ธงดีๆมาก่อน โอ้เมนเดสไม่มาร่างทองหน่อยวะถ้าแพ็คนี้ เมสซี่หรือ โรนัลโดออก ผมแจกให้คนดูเลย 15,000 FC point ไปครับ ไม่รู้จะบนใครกูบนคนดูนี่แหละสองแสงแพงเสมอครับแสงแรก และ แสงที่สอง เฮ้ย โอ้ โอ้เบอร์กามอสเกาโช อะไรวะ <laughs> เสียดาย point ที่หายเลยว่ะมาลุ้น ultimate แบบจริงๆจังๆครับ daily shard 15 shard เอาไว้ก่อนแล้วกันเอ้ยอันนี้มันได้นี่ว่ะ มันได้ลุ้นเอาไป come on เอ้ยทรงวันนี้นะดูทรงการันตี107ดูคงได้173ตัวรวดอะ RM ใครอีกวะเนี่ยโอ้104โอเคเจมนะ250เอาไป come on walk ว่ะ ข้ามแม่งไรสาระนะ <laughs> เสียเวลาวะเนี่ยเสียเวลาผมเติมเสียเวลาผมเสียเงินเสียทองเสียเวลา ให้กูมาดูอะไรเนี่ย อ่ะ weekly bundle ครับ800 103ถึง109เอาไปก่อนเลย โบะเขาให้ come on โอ้โห โอ้โห โอ้โหฟานนาเก้น103 103ถึง192ใบ102ถึง193ใบรวม5ใบกูได้103หมดเลยเหรอกูได้ไม่เกิน103เหรอ เฮ้ย ไม่น่าเสียเวลาลุ้นเลย Squad Offer ครับโอ้โหหนักเลย rate กูว่ากูได้100กี่ตัวเนี่ย5 6 7 8 9 10 11 11ตัวเนี่ยกูได้111ตัว11ตัว100ถึง109กูได้100แน่นอนนะ โทษชีวิต โอ้ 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 เชนแพ็คหนึ่ง ลีกเอิงครับ ลีกเอิงครับลุ้นตัวทองลีกเอิง1,000 point come on 2แสงแพ้เสมอไป1 2เลย let's go ขอประทานอภัยนะ ขอโทษที่จะพูด คำต่อไปนี้ ที่เรากำลังลุ้นเหี้ยอะไรกันอยู่เนี่ย พรีเมียร์ลีกครับ105ถึง109 Tap to open Come on บราซิล มันมีที่ไหนอ่ะดีๆมันมีที่ไหนอ่ะบราซิล CDM พรีเมียร์ลีกอ่ะ มันมีที่ไหนอ่ะ บุนเดสครับ มันจะเอามาจากไหนอ่ะดีๆอ่ะ เยอรมัน เซนเตอร์แบ็ก มันจะเอา ซีเรอาครับผมเซเรอาครับอินเตอร์ไม่อยากได้แล้วอ่ะเฮียเขี่ยบาซ่ากูตกรอบ เอา เดกอาไปเดกอาเอ้ย109ก็เอามาย่อยแต้ม เอามาย่อยแต้มก็ได้ ไปครับ ครับบอล อาร์เจนตินาแคม โคโม นิโกปาสครับนิโกปาส นิโคพาสลาลิก้าครับ109เพียบครับฝรั่งเศสกองหน้าก็ได้ครับบราซิล LW สเปน RW อังกฤษ CM อย่างเงี้ย สเปน CM ได้หมดเลยครับผมแหล่งรวมของดี Come on Tap to open เนี่ย Let's go สเปน CM 109 109 109 yes สเต็ปสุดท้ายลุนโดเมสซี่1,000 point แต่ที่แสงสว่างไปอุโมงค์ ฮู้เลยวะ <laughs> Tradable ครับผมอันนี้ขายได้ครับ อันนี้ขายได้ครับ ถ้า 10 แพ็ค ถ้า 10 แพ็คที่เราเปิดแล้วมันลั่น Ultimate TOTS ออกมานั่นเท่ากับว่าเราได้ Ultimate TOTS แบบ Tradable หรือว่าขายได้ครับ 7,000 FC Point 1แสงและ Tap to Open Ultimate นะ3ใบแล้วนะ Ultimate 3ใบล้วนๆ Ultimate 3ใบล้วนๆนะ ได้โรนลโดได้เมสซี่คือจบ มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า เริ่มต้นที่549ก่อน107ถึง109เสียง เงินหายไปแล้วนะเมื่อกี้นี้นะ Let's go ครับ Ultimate Team of the Season คนแรกของผม Come on man bro bro เป็นหมาเลยกูมาครับใบ2ครับ เมสซี่หรือโรนัลโดครับ เปิดทิ้งไปก่อน 50,000 <coughs> Let's go ครับบอล ธง โอไฮโอ โอไฮโอ วาตาชิวะทานากะเดส ต่อไปขายได้ครับ The last one tradable โรนัลโดหรือเมสซี่อาร์เจนหรือโปรตุเกสครับ Tap to open มึงใครเนี่ยไอ้เหี้ย มึงใคร มึงมาลีกไหนสัตว์ แชมเปี้ยนชิพ นอริช โบจ้าซาอิน อะไรเนี่ย ตอนแรกผมมีอยู่ 1,200 ด้วย แต้มในนี้ตอนแรกมี 1,200 ได้มา 1,000 แต้มอะทานากะ <laughs> ทาดายิมะ ไดสกิเดสกะ <laughs> โนไดสกิไอสัตว์โรนัลโดหรือเมสซี่ คำตอบคือทั้งคู่จัดไปครับ 2,000 เมสซี่ไปก่อน Come on baby อาร์เจนตินา แคม ไมอามี่ แล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดครับ คริสเตียโนโรนัลโด โปรตุเกส
แบบนี้เมสซี่กับโด้ต้องแบกทีมปริศนาแล้วไหม
ST เจอกันวันเสาร์แน่นอน <laughs> ปรบมือครับผม Come on man.